สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้กะ สิมาเฮ็ดเมนูเด็ดค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามื้อวาน ไปตัดผักบุ้งนะคะพี่น้องนะคะ ก็เลย ไปได้ ของแซ่บอีสานมาค่ะพี่น้องนะคะ มันหลายโพดนะคะ มันมีอยู่สองหมู่สามหมู่พุ่นละ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาลูกคอกนะคะ กำลังสิหมกค่ะพี่น้องนะคะ บ่หยาบๆอยู่ในป่าผักบุ้งนะคะพี่น้องเมื่อวานไปเอาอัน หญ้าเอายุงออกนะคะพี่น้อง ก็เลย สิหมกนะพี่น้องนะคะ เมนูเด็ดของเรานะคะพี่น้อง โอเค ก็จะ ใส่ ตะไคร้หั่นไว้แล้วนะคะพี่น้อง ตำน้ำพริกใส่จักหน่อย ที่สิเผ็ดบุล่ะ ผู้เฒ่ากินน้ำบ่ได้ ตำพริกกับกระเทียม เนี่ยค่ะพี่น้องก็บ่ได้ไปไสนะคะพี่น้องก็สิ อยู่แต่กับนี่แหละค่ะอยู่กับทงกับทา หากินอ้อมแอมน้ำบานมื้อนี้ล่ะ บ่ไปไกล ใส่ละอ๋อปัตตภีเขาไปใส่เลย ปัตตไฟอยู่นี่ ไฟก็เลยสิดับก่อน คันบ่ใส่บักพริกเลยก็สิบ่มีรสชาติอีกนะพี่น้อง พริกก็ช่วยได้อยู่นะคะ ใส่ น้ำปลาร้า ปากแดง หมกลาวค่ะพี่น้อง หมกลาวเลย ผงนัวหน่อยนิดนึง ก็ใส่ ปลาแดกนูน้ำนะคะพี่น้อง เพื่อความนัว เข้มแท้ หน่อยๆเข้มเข้ม เข้มอีหลี คัน บ่นัวปลาแดกมันก็บ่แซ่บนะพี่น้อง ทีเด็ดของเรา คือ ผักอีตูค่ะพี่น้องผักอีตู ปลูกเองนะคะ เลยอันนี้ก็กินลูกโดดเอาก็สิใส่ลูกโดดจัก สี่ห้าหน่วย ใส่หัวหอม ใส่ลงไป แล้วพี่น้อง น่ากินมากแล้วก็ ใส่ ใบตอง ใบตองนี้เอาแต่หางมันนะพี่น้องนะคะ แล้วก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาไป ลวกไฟก่อนนะคะ นี่คือ หมกหิ่งหมกแห้งนะคะพี่น้อง หุ่มบ่เนาะ หุ่มบ่ล่ะพี่น้อง จะได้ไปสองหมกบ่ ยาว แยกแล้ว ใส่นี่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนสุกค่ะพี่น้องนะคะ ระวังรอปลาสุกเขาก็มาตำบักแตงค่ะพี่น้อง ตำแตง ค่ะพี่น้องไป ปากแดงที่เราค่ะ โอ้เผ็ด มากินข้าวเช้าแล้วกันค่ะพี่น้องนะคะ ข้าวเช้าก็แต่ว่าสวยแล้วนะคะ ตำกระปุกกะปิ ตำแตงบ่ใส่ อันนี้เด้อ กินกับข้าวปุ้นค่ะพี่น้องพอดี บ่เผ็ดให้ผู้เฒ่ากินน้ำนะพี่น้อง ตำแตงกับข้าวปุ้นถือกันดี ไม่ยังละหัน ลาบแดงอร่อย นี่ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง สุกแล้วโอปาดหอม นี่ สุกแล้วนะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ